เหลือแต่อ้าย มีคนมาเนาะบัดนี้
อ้าว น้ำนึกว่าพับจอย
ถอยห่างให้พี่นิดนึงนะจ๊ะ
พี่พับคนเดียวพอแล้ว
หืม
นึกว่าพับจอ
<laughs> ออกไปตอบแชทนะ ลองทักมา ลองบอกมีเรื่องจะคุยด้วย อียังล่ะนะ
บอทบอท
ใจเบิด
ลองเบียร์
ใช่ อืม
โอ้โห แล่นเร็วกันแท้ไปไสกันหมดวะ
มาเร็ว เข้าน้ำตกแป๊บนึงนะเดี๋ยวออกมา
มีที่ลงไหมเนี่ย โอ้มีชัวร์เลยคิดว่า สถานการณ์แบบนี้
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
โอ้อยากได้แฮงว่าเกาะสามอยู่ถึกทนอือเสร็จละ รถผมรถผม
เต็มทีบอยู่ <laughs> เต็มทีบอยู่กสาม
มีไหมจ๊ะในนี้มีไหม
เอา
ถอยรถลงน้ำ
เป็นแนวนี้
น่าจะเก็บของนะเก็บกระเป๋าให้ได้นะ
หึ
น่าจะเป็นแผนหน้าพุ่นล่ะจั่งสิเก็บของนำกันได้ กระเป๋าเกราะคือ
เออเออเออ มีคนด้วยน่ะ คนเออเออขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ย นะโมเด้อ ตกใจเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่แม่น
Watch out!
เบิดว่าซั่น
เอ้าคือยิงไปตั้งสี่โตพู้นวะ
บอทเด้ตัวหนึ่ง บ่แม่นบ่
บ่โอ้
หมด
คนละตี้วะ
หมดบ่หมดบ่
หมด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 ดึงได้ดึงได้
เออลงมาคุยกันลากโมง หวัดดีนาย
ยิงหยังแป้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 ง
เกือบตายหนูเกือบถูกลาก
ของเพียบ
Awesome.
ตัวนี้บอทบ่คือนอนเฉยอยู่วะบ่เก็บของบ่มีหยังเลย
นี่ก็ยิงบอตไปตัวหนึ่งเนาะ
สายติ๋มพี่สายติ๋มรอยิงฟรีอย่างเดียว
ของติมๆอยู่นี่วะ
น้ำน้ำ น้ำ
ฮะฮะฮะ
มายิงบอทมายิงบอท
ไหน
อยู่ในน้ำเนี่ย
Watch out!
กำลังวิ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ห้ามยิงนะ
มันจะขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นมาก่อน ขึ้นมาแล้วเนี่ย
อุ้ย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 หยุดนะ
มาดิ
โอ้ยคือแลนซ่าแท้อะ
โคบสามไม่เสียวบ่นะ
ใช่ล่ะ ไปเออ เออ
I got supplies.
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ยปวดหลัง มีคนมีคน ทาง นี้เด้อ
Watch out!
อยู่ซ้าย
มากมาก เงื่อนมากกว่านะ แถว เออนั่นน่ะ คนคนครับผม
อย่านอกเด้ออย่านอกกันเด้อ
มีสองทางว่ะ หา เลย
Watch out!
เอ้า เบอร์สี่ตัวนี้ เบอร์สี่ไม่ย่ำได้
<laughs> ตื่นกันเองละเด้อแบบนี้เอ้าเอ้า
เบอร์สี่
ตื่นกันเองแล้ว หมด
เบอร์สี่มาย่ำได้บ่ฮู้อีหลี
หมดไปสี่
สวย
อายุไผยิงอยู่ทางซ้ายวะ
หนูมาอย่างเนี่ย
พี่ก็มาทำอะไรไม่รู้ตอนนี้
เก็บของ
<laughs>
น่าจะหมดนะ
เดี๋ยวที่หนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
Marked a location.
ยิงอยู่ยิง น้ำจะไปน้ำจะไป
ไม่ไปหนูวิ่งมาหลบ
เออวัดเลย
เฮ้ย
อุ้ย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 อยาอยาอยา
อืมลงมายิง
เอาให้ได้นะ
ลงมาให้ยิง
ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
ชุบได้บ่นะ ชุบได้บ่
ได้อยู่ ไม่เห็น
เฮ้ยโทษโทษโทษ แม่นบ่วะ
บักไดคอกู เดี๋ยวมึงเจอ
อืม ก็สิเคาะแม่นโพ
แอปเตอร์หาวแฮง
ด
อ๋อบ่ได้เตือนมึง
อ๋อบ่ เออ
ตานี้พละเด้อ ตานี้พละ
อุ๊ย
ไอ้
เหล็กไหนหลายเท่าวะ
เอออยู่ตรงนี้ก็มี
Watch out!
เนี้ยยัง
ไปล่ะ
เดี๋ยวเราไปช่วยไอ้เบอร์หนึ่งก่อน ไอ้อยู่ไสมาเลยครับ
ระเบิด
ระเบิดพี่ระเบิดพี่พัดหมดเขาวิ่งเข้าสมก
<laughs> พี่บอลอยู่ตรงไหนวะ พี่บอลระวังนะ
อยู่ตรงแพง
เอ้าตัวนั้นมันน็อกแล้วเหรอ
โอ้แผนมีไหม
ยัง
พี่ระวังนะ
เข้ามาได้กับสมกเลย
ระวังในนั้น
โอ้โห
นี่มันอยู่ตรงนี้
Marked a location.
หนูไม่เห็นมันจริงวิ่งมาเมื่อกี้
ตรงมุมกำแพงเลย
กำแพงตรงที่หนู mark อะ
เบอร์สี่แต่ก่อนได้ไหม แต่ได้ ทันไหมเนี่ย เบอร์สี่ โอ้ ยิงไม่น็อกเฉยเลยตัวนั้น
พี่บอยยิงตัวไหน
ตัวแรกแต่มุมกำแพง
มันไปไหนแล้ววะ
อยู่ในบ้านแล้ว ระวังนะระเบิดอยู่
มันยังไม่วิ่งไปไหนใช่ไหมเนี่ย
อยู่ในบ้านนะ
ลองตีหลังมานะ
ตายตายไปนี่ละ
ไป
สวย
ที่
อีกสองตัว
อยู่บนเขาตอนนี้ไปไหน
Watch out!
ก็ไม่ใช่พวกมันนี่เหรอเนี่ย ที่เรายิงไปเมื่อกี้
น็อก มั้ง เราต้องเข้าหามันอะ
สองตัวอีกสองตัว
มันวิ่งขึ้นวงว่ะอ๋อ
เฮ้ย
อยู่หลังเหรอ สวยสวย
เฮ้ย
สวย สวย แค่นั้นละเหลือตัวเดียวเท่านั้นละ
ติด พี่หนูเห็น เอ้ยไอ ไม่เห็น
สวยสวย
สวย
โหด <laughs>
เออ
ยังไม่เห็นเลย
The Back